สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน
สวัสดีค่ะเจอกันนะคะกับช่อง
Official นะคะพี่น้องคะ
ไปค่ะมื้อนี้เฮาไปหาแนวกินกันนะคะ
ตอนนี้กันสิพากันไปหาแนวอยากแนวกินนะคะ อยู่กับหงหยกปิยพรแล้วก็
คือเพื่อน
นิกกี้นะคะ น้องนิกกี้คนสวยนะคะ
วันนี้พี่หยกบอกว่าอยากกินส้มตำพี่หยก
พอ
ตำให้ทาน
มือนี้อยากกินคืออยากกินตำบักฮวงฝีมือหยกปิยพรนะคะเพิ่น
ได้หรือไม่ เอา พี่ คือว่าแบบ
สิเป็นคนตำให้กินนะคะ เพราะว่าอยากกิน
เดี๋ยววันนี้หยกจะลงมือตำให้ดู ตำอะไรอ่ะ
ตำธรรมดานี่แหละ ไม่ใส่อีกระปูหรอก เพราะว่าเราไม่มีอีกระปูนะคะ
โอ้ ดำแห้งเลย
นี่เตรียมถ้วยซามมาแล้วนะคะ แล้วก็สิไปเบิ่งว่าเขาคั่วเฮ็ดอีหยัง
ดูค่ะกินข้าวกับอะไรอ่ะ
ถือขิงไข่ได้ค่ะตอนนี้ วิ่งปวดหัว
ข้าวกับอะไรอ่ะ
อุ้ย กินข้าวกับแฟนมาสั่น ยกทับนิกี่ว่ากินข้าวกับหยัง
อะ บอกไหม
กินกับแฟน
จืดมากค่ะอุ๊ย
วิไทยซอดลาวอ่ะ
อุ๊ยมึง ลิขสิทธิ์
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 เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินกันนะคะ
ปิดเสียงออกก็ได้
กูบ่
ปิดลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวข้าวหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะคะ อะไร อดกลั้นไม่ไหว ทำลายงานบุญ
จำจะได้โยโย่
เฮ้ยคือท้องเป็น กินดองยังก็กินดอง
ฝากซองกินดอกแฟน
เออฝากซ่องกินดองแฟนแล้วก็
โลกายัง
มันจะมีคู่กันอยู่ ฝากซ่องกินดองแฟนแล้วก็หลังจากในงานแต่ง เคยฟังไหม
เคยฟังอยู่เพลงปะปะปะ
อุ้ยสวัสดีค่ะพี่ตีนะคะ นี่นะคะ อยากไป อยากไปพวกแขนไว้พร อยากอะไรนะปากกระป๋อง อยากเอามือซ้อนเวลาป้อนไข่
ด้วย
แต่อุ้ยมะม่วงใครอะ
มีดอยู่ไหนอ่ะไม่มีมีดเหรอ
ชิมได้ไหมคะ ขอกินได้ไหมน้องชิมได้ไหมขอบคุณนะคะ
บอ
ผงชูรสไม่เยอะไม่กินนะ
พี่ตี
หืม
ผงชูรสไม่เยอะ
พี่ตีหนูขอร้องพี่ตีอย่างหนึ่งได้ไหมฟานมักหุ่งให้ไหม
ฮะ
หืม
ฟาน
ใครเห็ดพี่ทำเหรอ
จ้า
ห่างเห็น
แซ่บ ขอบคุณที่ยังมีน้ำใจ
เอาให้หน่อย
ยังรักอะไร ยังให้บัตรเชิญ
ก็บอกขูดหมากมันนะ
กับคนหัวใจถูกมัน ที่ยังเจอนะครับ ส้มตำลีลาลีลาส้มตำสั่งวันนี้กินวันไหน
สั่งนี้กี่วันมาเลย
แม่กินข้าวไป
สวัสดีค่ะแม่รัตนะคะ ยังว่านกินเขาปะจ้า อุ้ยได้มะม่วงมาจากไหนนี่คะ
เขาจะเอามาแต่อัน
ไปรักมารีสอร์ทใด
ไปบู ก็มีดอก ก็มีเงินไปก็สิบัน
บ่แม่นบ่แม่นไปส่งยายเสียไปรัก
ฝากถือกล้องหน่อย ทำช้าๆนะ เดี๋ยวเขาเนี่ยล้างจานก่อนนะคะ
แม่ขั้วอหย่างนี้ ส้มตำลีลาเหรอคะ งง
สั่งวันนี้กินวันหน้า
สั่งวันนี้กินอีกที2 ปี
เรียกว่าจะเข้าขอนแก่นไม่ได้เข้าละ
เอมมี่เข้าขอนแก่น
ไปที่ทั่วไปขอนแก่นดิ
ใครเพื่อนหนูเหรอ
ไปช่วยเธอ ไปรับพี่น็อต
รับใครนะ
พี่น็อต
แกไปไหน
แล้วเมื่ออื่นคุณหลับทำงาน
แกมาเป็นแดนเหรอ
บอน่ะจะมา แล้วเป็นอบตแล้วประมาณแบบ
มาเล่นซื่อๆนี่
ถ้าเป็นตอนศึกษาสวส
เอาไปไหน
ผู้ใดต่ำนี่
คอยคอย
เลิกแต่งตั้งแต่มา นี้แต่เจอหมดทั้งใจ พี่แทนไปอยู่ดอก เออมีอยู่มีอยู่
บ่สับบ่พี
อ่ะ
โอ้ย
อะไรอะตำบักหุ่งเหรอ
อืม
มะม่วงไม่ใช่เหรอ
มันก็บ่มีบักพริก
ใส่
อืมไงครับ
นี่เด็
ม่วงแม่
เต
เอามันเป็นของเราปะ อุ๊ยน่ากินมากเลยอะ
มือสั่นว่ะ
มามา เดี๋ยวกินรอคอสอ นะคะขอยายกล้องนะขอยายคนถือนะคะ อาจจะหน้าแร่นะคะเพราะว่าเพิ่งซ้อมเต้นแล้วนะคะ ล้างครกนะครับล้างครก แต๊กแต๊ก ใจเย็นนะเอื่อย ออกจากพิธีไปรีเซ็ตน้ำตาที่ไหลออกมาบ่เศร้า สามคน
หกหน่วยพอป่ะ
เดี๋ยวจะตามเบาๆนะคะ
อย่าทายแล้วอย่าทายแล้ว
แม่แม่แม่บายบายก่อนค่ะอาบน้ำ แม่ยามสีเหลือง ดาวมีใบเบิง
ดาวนี่ไป
ดาวมีใบเบิง
พ่อเดี๋ยวอยู่คนละกลุ่มกันเนาะ
หัวใส่ถวายวัดค่ะ
พฤหัส
หัวใจถวายค่ะ
พฤหัสบ่ทัน ได้เล่น
หัวใจถวายวัดนะครับ
หัวใจไก่ดุกดิกหัวใจไก่ชน
หัวใจไกล หัวใจดุกดิก
หัวใจดุกดุกดิก มือนี้พากันเล่นท้ายคำนะคะแม่ไก่พาเล่นท้ายคำอยู่เทิงเวที เล่นเป็นเว้นนะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าวันพฤหัสยังไม่ได้เล่นนะคะ
ตำส้มตำ
อีหลายูเวนวันพฤหัสนะคะ
อันเนี้ยว่างโคคือสูงกว่าแม่ค่าก่อน เอานัวๆไหม
เอาแบบ
กินเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวหวานเลยครับ ไม่ต้องแบบขี้แตกนะเพราะว่าคืนนี้เต้นรับเชิญ
เปรี้ยวหวานเอื่อยแล้ววะ เดี๋ยวค่ะ
สั่งปั่นก๋วยเตี๋ยว สวัสดีค่ะ
พี่ยายไปใส่ พี่ยาย
ใส่กระเทียมไหมกินใส่กระเทียมไหม
ได้เบิร์ดได้เบิร์ดใส่เลยจ้ะ
กระเทียมนี่ต้องปอกบ่
โอ้ย
ปกติเราบ่ใส่กินกระเทียมไหมมันเหม็นปากเหม็นไหม
ถ้าบ่กินบ่กินกับบ่ใส่
กินบ่
ฉันได้เบิร์ดนะ
ทานิกิบ่กิน
อยากรักกินบักม่วง
พายของแห้ง
พาดไม่หวาน เดินไปไม่ไปอ่านเดินใกล้หาแม่ไม่ได้โอ๊ยบอกอย่างนี้เดินไปใกล้หาแม่ไม่ได้เพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์
ความแซ่บ
ครับ ใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยนะคะ
นี่ปลาร้าแซ่บปากแดงนะคะ
นี่ ครับ
คนตามกระปากแดง
บ่แดง
ปากซีด
ปากซีดแล้วตอนนี้
ก็สิเบิดลมแล้วเขาหิวข้าวแห้ง
ก็ปากเลยอ่ะ เออใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยนะคะ
ก็สิเบิด ก็สิเบิดลมแล้วเพราะหิวข้าวแห้ง
อันนี้น้ำตาลใช่ไหมคะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลภาษาอังกฤษว่า
เอามีดให้นะ
น้ำตาลภาษาอังกฤษว่า
น้ำตาล
<laughs> น้ำตาล
น้ำตาล
sugar
ถูกพระกำลังชงคุณให้อยู่ทำหมูเก่า
เป็นขอบใจคน
เหมือนต้องมนต์มาใจทำให้เราหลงไหล หายฟรีเขามีหนึ่งแล้วเรียกรอ
อยากกิน
นอนงอชั่วหน้าตาปีคงดมดอมฮะ
แต่กระลอง
อ๋อนิกกี้อยากร้องเพลง
มันจะติดลิขสิทธิ์ เสียงยังไม่มาเลย
วันนี้จะไม่ไปดูแล้วนะ
หัวโตโอ้
เสียงยังไม่เอา
โหใจอยู่อย่างไรปัญญา คนที่มีภรรยาเวลาหายังกับทอง ส่วนเกินนางวางพี่จีเดี๋ยวหนูตามคืนนะ
ไม่ตามขึ้นน้ำบอ
เดี๋ยวจะซื้อมาจากตลาดนัดให้
หาเลย
บอพอดี
บ่มีบักเขือเทศ
ยอมรับว่าคนที่ตำบักหุ่งนี่เป็นนี่คือว่าเก่งแห้งเพราะว่าประภาดาตำบ่แสบนะคะ
นี่พี่อย่าเว้าจังซั่นอย่าเว้าให้ความหวัง อย่าฟ้าวให้ความหวังเพราะว่าก็ตำบ่แซ่บคือกัน
อะไร ยอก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 
มันสูงแม้บ่ถนัด
โอ้โหตาสะ
มาแล้วเมื่อก่อนเด้อเอื้อยมาแล้ว
จ้าบ๊ายบาย
เอื้อยสิมาหาใหม่เด้อ
แต่แสบแผลแสบบักหน้าพร้อม
ซิมก่อน
Let me try.
โยกกินว่านี่
ฮะ
ยำปลากระป๋อง
นี่แต่หวานเอาเปรี้ยวอีกปะ
กินเนาะ
ไอ้แจ็คอิวบ่
เป็นไงนี่
แดงบ่
บนัว
บ่นัว
เอาเลยเอาเลยบ่เป็นหยังจ้ะ
บ่นัวตัวบ่กล้าใส่หลาย
ก็กินสิ
กิน
ไม่เอาแดงเอามานี่แดงเอาลูก
ไม่เอาพี่ตำแล้วไงกลัวไม่อิ่ม
เอา บอถ้ากินผู้เดียวมันก็จะกินผู้เดียวตัวบ่กิน
อ่ะให้พี่แบ่งให้เลยให้พี่แบ่งให้เลย ให้พี่แบ่งเลย
ได้นอนนี่ จับแม่
ผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม เอาคนละเพลง ปลากระป๋องหมดยังนะ
เหลือเยอะ
โอเค พอแล้ว
กินไป
พอแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ตีนะคะสำหรับยำมะม่วง เดี๋ยวจังตักเขาแล้วเราไปแบ่งเขากัน
พริกต่ำแห้งเนี่ย
ป้า
บ่กล้าใส่น้ำปลาหลาย เอาสมอีกบ่ มาชิมก่อน นี่ว่าต้องเติมสมอีก
แมน เพราะว่ามันเค็มแล้วก็มันหวานแล้ว สมอีกน้อยนึงจะโอเค
มันกินสมบ่วะอีห่า
ปาดน้ำในเพียงหนึ่ง บีบใส่ปลากระป๋อง
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือตำบักหุ่งแล้วเรียบร้อยนะคะแซ่บนัว นะคะ รอดูตอนเย็นนะคะ ว่าใครจะเข้าห้องน้ำสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหยกปภาดาลำเพลินอ๋อ
เจียวนะคะ
พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย